สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิชาสตอรี่นะคะ วันนี้นะคะเราไปซื้อของมานะคะ เนื่องจากว่าทนกระแสใน TikTok ไม่ไหวก็คือ พิซซ่านะคะ พิซซ่าแบบฉบับแบบมินินะคะ มีปูอัด
แล้วก็มีแฮม แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ เราจะทำพิซซ่าปูอัดไส้กรอกแฮมนะคะ แล้วก็ใส่ชีสลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ขนมปังนะคะ แล้วเราก็จะเข้าตู้อบ นะคะ รอดูนะคะ แล้วมาดูกันเลยค่ะ
เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราใช้นะคะน้องมิวบอกหน่อยว่ามีอะไรบ้างที่เราใช้วันนี้
ขนมปัง
ขนมปังหนึ่ง
ปูอัด
ปูอัดหนึ่ง
แฮม
แฮม
แล้วก็ชีส
ชีส แล้วก็มีไส้กรอกด้วยนะคะ
ไส้กรอกแล้วก็นี่แค่นี้เลยค่ะทุกคน เราจะมาทำดูว่ามันจะเป็นหรือเปล่านะ คือแก้วเราจะทำให้
แบบ นี่ บดให้มันเป็นวงกลมนะคะ มันจะได้แบบ
เป็นพิซซ่าแบบเล็กๆแบบนี้เรา
ทำเลย นี่นะคะ เราก็จะเริ่มเทลงไปในแผ่นขนมปังนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นขนมปัง แล้วก็ซอสมะเขือเทศเสร็จแล้วเราก็ใส่ท็อปปิ้งลงไปนะคะ
พาไปเอาค่ะไมโครเวฟนั่นเองนะคะทุกคน
I was hanging with you.
นี่นะคะทุกคนครบเวลาแล้วนะคะ ทุกคน มัน <laughs> ไม่สำเร็จนะทุกคนชีสมันไม่ยืด มันยังไม่ยืดแสดงว่าน้องยังไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าตรงแต่ว่าน้องไม่นะ เราจะเปลี่ยนเอาเข้านี่ค่ะ ไมโครเวฟเดี๋ยวมาลองดูสุดท้ายว่าจะสำเร็จหรือไม่นะคะ ทุกคน
For you, I didn't wanna believe.
ค่ะทุกคนครบแล้ว ว้ายควันออก คือไม่รอดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ
But I can't help
อืม ไม่เหมือนพิซซ่าค่ะ เหมือนกินขนมปัง สรุปคลิปนี้คือ
เฟล
เฟล
ไม่รอด
นะคะ
ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องนิชาสตอรี่นะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามี
ใครนะคะ ติดตามนะคะ หรือว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ